ที่พาพี่น้องมาเบิ่ง อ่านาเนาะนาอยู่พุ่นแหละ ตรงนาโอ้ยข้ามห้วยข้ามห้อง ลงไปเนาะ ก็ก็สิบ่แจ้งปานใด จังไดก็พี่น้องก็ <coughs> ครับนี่เส้นทางเมื่อนาโอ้ลำบากแฮงเนาะ แต่ละมื้อก็ต้องได้ย่างไป โอ้ธรรมศาสตร์ดีดีดี โอ้นั่นป่าอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ นั่นป่าอ้อยเนาะ ป่าอ้อยที่เขาเฮ็ด เห็นบ่พุ่น ก็ฮอดทุ่งนาฮอดทุ่งนาแล้วพี่น้อง นี่เบิ่ง น้องทรายไถนา เฮลโล เฮ้ย บ่ได้ยิน ไปไหนอ้าย โอ้ แล้ว จะให้ดัง
Ecco.
ตรงนี้ ก็กำลังดำนาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจแหน่ เออธรรมศาสตร์บ้านนา